ก็ต้องขอทักทายทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้ลุงสิงห์เนี่ย จะกลับไปเยี่ยมเนนนะ จากหลังจากที่ลุงเนี่ย หาตัวเนนเจอแล้ว ตอนนี้เนนเนี่ยก็ได้พักอาศัยอยู่ที่ โคนหินเหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าเนนเนี่ยเป็นไงบ้าง เอาเป็นว่า เดี๋ยว ลุงเนี่ยจะ กลับไปเยี่ยมเนนนะ เพื่อว่า ไม่อยากให้เนนเนี่ยเหงา เพราะว่าตอนนี้เนนเนี่ยไม่ได้อยู่กับใครเลย เนนเนี่ยก็อยู่เพียงตัวคนเดียว ตอนนี้ก็น่าจะถึง ลุงเนี่ยได้ถึง อย่างจุดที่เนนเนี่ยพักอาศัยแล้วนะทุกคน ลุงเนี่ยได้มาที่ เนนแล้ว นมัสการเนน เป็นไงบ้างเนนเอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกโยม
ได้ฉันอะไรมาหรือยัง
ฉันแล้วโยม
โอ้ยดี วันนี้ลุงอยากมาหาเนนอีกแล้ว เดี๋ยว ลุงเนี่ย จะนั่งคุยกับเนนด้วย เนน เดี๋ยวลุงเนี่ยขอคุยด้วยนะ
ได้เลยโยม แล้วโยมฉันอะไรมาหรือยัง โยมฉันอะไรมาหรือยัง
ใช่แล้วเนนเอ้ย ก็ต้องขอนมัสการเนนอีก วันนี้ลุงเนี่ยมาเยี่ยมเนน ไม่รู้ว่า ไม่แล้วไอ้ตัว แล้วคนที่เดินตามเนนนี่หายไปไหนแล้ว
อ๋อ กลับไปอยู่ที่โบสถ์แล้ว
เออแล้วไอ้คืนนั่นเนี่ย มันใช่ปอไหมที่ ว่ามาเรียกให้ลุงน่ะช่วยตามหาเนนน่ะ
ใช่
ก็ว่าอยู่ มันแปลงกายมาแน่ๆเลย ชื่อว่าทำไม มันดูแปลกๆ แต่ว่าลุงเนี่ยได้จัดการมันแล้วไม่รู้ว่ามันเนี่ยหนีหายไปไหน เนนน่ะปลอดภัยก็ดีแล้ว แล้ว นี่เนี่ย แล้วคนที่อยู่กับเนนเนี่ยเขาไปไหนแล้ว
เขากลับไปที่โบสถ์แล้วไงโยม
กลับไปแล้วหรือ
ใช่
อืม โยมเนี่ยก็เหนื่อยจริงๆเลย เดินตามหาเนนได้ตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่เจอเนน ก็ ยังไงก็ขอเนนเนี่ยปลอดภัยเนี่ยก็ดีแล้ว ลุงเองเนี่ยออกตามหาตั้งนานเมื่อวานเนี่ย วันเนี้ยลุงเลยกลับมาหาอีกรอบหนึ่งกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเนน เนนไม่เป็นไรเนี่ยก็ดีแล้ว ว่าแต่เนนเนี่ย ได้ ไม่ออกไปข้างนอกเลยหรือ
ไม่ออกไปแล้ว
ทำไมล่ะ
เณร เณรกลัวจะหลงทาง เณรยังไม่ได้ฉันน้ำฉันข้าวเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวโยมเนี่ยจะ หากระต๊อบให้โยมเนาะเนนเนี่ยพักดีกว่านะ ไม่ต้องพักที่นี่แล้ว มันอันตราย ดีไหมเนน
ดี ดีแล้วโยม เดี๋ยวไปสร้างแถวๆนู้นก็ได้นะโยมนู่นน่ะ
เนนไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ยังไงก็ ขอให้เนนเนี่ยปลอดภัยก็พอ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะหาที่อยู่ให้เนนดีกว่านะ เนน
อะไร
ยุงกันไหมเนน
กัดโยม
เดี๋ยวเนนรอโยมอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โยมจะเอาไปดูว่า มันมีอะไรไหมข้างนอกนั้น เดี๋ยวโยมเนี่ยจะ ขอขึ้นไปดูฝั่งโน้นก่อนนะ
ได้โยม
เดี๋ยวนี้นั่งรอโยมอยู่ที่นี่ก่อน อีกสักพักเนี่ยโยมจะพาเนนะไปที่กระต๊อบ ดูจากแล้วไม่น่ามีอะไรหรอก ก็ อยากจะ เดี๋ยวก็ไปหาเนดีกว่า ไปเนน เดี๋ยวโยมเนี่ย จะพาไปยังกระต๊อบ ดีไหม
ดีเลยโยม
ไปเดี๋ยวเนลงมาข้างล่างก่อน เดี๋ยวโยมจะพาเนนไป นอนที่กระต๊อบ ระวังนะเนนระวังลื่นล้ม ไปเดินเนน เดี๋ยวนี้เดินลงไปข้างล่างโน่น ลงไปทางนี้นะ ไปโน่นโน่นเนน เดินไปข้างหน้าเลยไป เนน เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างโน่น เพราะว่ากระต๊อบของลุงอะอยู่ข้างล่างโน่น กว่าจะไปถึงก็อีกนานแหละ ระวังลื่นล้มนะ วันนี้น้ำบุญเนี่ยไม่ได้มาด้วย ลุงสิงห์เองมาคนเดียว อ่ะ เดี๋ยวไปถึงข้างหน้านู่นเราจะนั่งพักกันก่อน เดินได้ไหมเนน
เหมือนเณรโดนอะไรกัดเลย
เจ็บไหมเนน
เจ็บอยู่
ทางนี้เนนเดินนี่มันมีทางเดินไป ถ้าไม่ไหวก็นั่งพักก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานั่งพักกันตรงนี้ก่อนนี่
ได้เลยโยม
ทางนี้มันลกไปไม่ได้ลุงลืม เนี่ยเดินเข้าไปข้างหน้านู่นเลย เดินได้ไหม ตรงขึ้นไปเลย เดี๋ยวลุงต้องห่มจีวรให้เนนใหม่แล้ว จีวรของเนนเนี่ยหลุดหมดแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเนนตามโยมา ก็ยังไงนะ ลุงเนี่ยจะต้องขอตัวเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะพาเนนนะไปนอนที่กระต๊อบแล้ว ก่อนที่มันจะมืดซะก่อน เดี๋ยวเนนตามโยมมานะ ไปเดี๋ยวเราไปนอนที่กระต๊อบดีกว่า